สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวต้องภูเขาทองเท่านั้น ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
Taking a moment just imagining that I'm dancing with you.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์นะครับ ในรายการ I'm Banky ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกินกันดี ใช้วัตถุดิบจากไร่นี้นะครับ ก็คือพริกนั่นเองครับ ตามผมเลยนะครับ ไป
And you have your own engaging style, and you've got the knack to vivify.
ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกอ่องในสไตล์แบงกี้นะครับ นี่ก็คือส่วนผสมที่เราต้องใช้กันครับ ก็คือมีมะเขือ มีหมูสับ มีพริกแห้งนะครับ แล้วก็มีถั่วเน่านะครับ สามารถหาได้ทั่วไปมีขายนะฮะ ปกติถ้าเกิดใครไม่มีถั่วเน่าเนี่ยก็สามารถใช้กะปิได้นะครับที่บ้าน แล้วก็มีข่ารากผักชี กระเทียม แล้วก็หัวหอมแดง โอเค แล้วเรามาเริ่มกันเลย พริกแห้งฮะ ประมาณสัก6เม็ดนะฮะ ก็เอาเม็ดออกนะฮะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำ เหตุผลว่าทำไมต้องไปแช่น้ำ เพราะว่าจะทำให้พริกมันนิ่มลงนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราจะลงไปตำเนี่ย มันจะได้ตำได้ง่ายขึ้นนะครับ หอมแดงนะครับ เราก็จะใช้ประมาณสัก3หัวนะครับ วันนี้ก็อากาศชิลดีนะฮะ ทำอาหารในสวน แล้วก็ใช้ข่านะครับ ประมาณสัก 3-4 แว่นนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ รากผักชีก่อนนะครับ แล้วก็กระเทียมสับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พริกแห้งอ่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถตำได้นะฮะ เอาพริกแห้งขึ้นเลยนะครับ ใส่ลงไป หัวหอมนะฮะ แล้วก็ข่า แล้วก็กระเทียมนะครับ โอเค ผมขอตำก่อนนะครับ พริกก็เริ่มแหลกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะใส่ถั่วเน่านะครับ นี่ก็จะใช้ประมาณสักครึ่งนึง ครึ่งนึงก็ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วจากนั้นก็โขลกต่อนะครับ นี่คือมะเขือสีดานะครับ จะใช้ประมาณสัก 4-5 ลูกนะฮะ จริงๆเห็นอากาศนี่ก็อากาศดีครับ ไม่ได้ร้อนมากครับ ก็มีลมเย็นตลอดเวลานะฮะ ตำหยาบๆครับ แล้วตอนนี้เราก็จะใส่หมูลงไปนะครับ หมูนี่ก็ใส่ประมาณสัก 250 กรัมนะครับ ครกมันค่อนข้างที่จะ เล็กไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ตั้งแก๊สแล้วฮะ ลงเลยฮะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมแล้วก็ความเค็มนะครับเราก็จะใช้ซีอิ๊วถั่วเหลืองใช้แทนน้ำปลาได้นะฮะจะรสชาติกลมกล่อมกว่านะครับ แล้วก็ใช้น้ำนะครับใส่ไว้ที่ในครกนะครับบางคนก็ใช้น้ำซุปไก่อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าผมอยู่กลางดอยกลางป่ากลางเขาไม่มีอะไรครับ เราก็จะเคี่ยวให้เหลือให้มันพอคลุกคลิกนะครับ ในตามสูตรของแบงกี้นะครับเราก็จะมาประยุกต์ใช้แทนที่เราจะใช้ตัวน้ำตาลเพื่อจะเพิ่มความหวานให้กับตัวน้ำพริกอ่องเราก็จะใช้นี่นะฮะ EZeeeSqueeeze Sauce มะเขือเทศสำเร็จรูปก็จะมีส่วนผสมของ น้ำส้มสายชูเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานอยู่ในตัวครับเพราะฉะนั้นสามารถใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปเลย รอให้น้ำให้มันระเหยมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำผักกันเลยดีกว่านี่เราอยู่ภาคเหนือ มีผักแปลกๆเยอะนี่เรียกว่าเทียนทางเก้านะครับหรือผักชีลาวผักกาดนะครับผักชีไทยถั่วฝักยาวนะครับนี่คือข้าวตองเทียนทั้ง5นี่เทียนทั้ง9เทียนทั้ง5แปลกจริงๆ แล้วก็โอเค
I'm taking a moment just imagining that I'm dancing with you. I'm your pole and all you're wearing
แล้วก็ทานด้วยเครื่องเคียงของผักพื้นเมืองที่หาได้ในจังหวัดแพร่นะครับเราตอนนี้มาชิมกันเลยว่ามันอร่อยหรือเปล่านะฮะ รสชาติที่ผมชิมก็คือเปรี้ยว จากมะเขือเทศแล้วก็กลมกล่อมจากซอสภูเขาทอง แล้วก็ความหวานจากซอสมะเขือเทศแล้ววันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็อาหารเย็นของผมอยู่ตรงนี้เพื่อลดความอ้วนนะครับ แล้ววันนี้ผมแบงค์ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
I am Banky.